ไอเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับแล้วก็ไม่เห็นมีใครรับผิดชอบเลยแล้วใครนายกรับผิดชอบไหมล่ะอานายกไม่มีรักษาการอยู่แล้วรักษาการทำอะไรรักษาการวันแรกที่ไปย้ายแม่งเลยเออแล้วไปรับรี ภูมิธรรมภูมิธรรมภูมิต่ำภูมิแพ้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยย้ายตัวสำคัญเลยที่ดีองค์การปกครองแล้วอธิบดีองค์การปกครองท้องถิ่น เขาบอกว่าเอ้ยนี่ย้ายจะไปเลือกตั้งบอกเปล่าไม่ได้ย้ายเลือกตั้งเลยย้ายเพราะไปเจอนั่นเจอนี่เจอโน่น ไอ้เวรกูก็กินข้าวเหมือนมึงนะไอ้ภูมิธรรมมึงดูถูกพวกกูมากเลยนะ ก็มึงจะไปเลือกตั้งไปแล้วก็เรื่องของมึงไม่งั้นมึงไม่ทะเลาะกันจะแต่หงแต่หาเอามาหรอกแล้วมึงก็อ้างว่าทำเพื่อประชาชนแต่มึงก็ทำเพื่อพวกพ้องของมึงเองอะนะ กูถามได้เลยมึงเปลี่ยนไอ้ที่ดีของการปกครองกับกรมการปกครองท้องถิ่นเนี่ยกูได้หาอะไรวะประชาชนไทยได้หาอะไรวะ มึงได้อะไรมึงได้เลือกตั้งอะไรไอ้เวร เขาก็อธิบดีกรมการปกครองเขาก็อีกไม่กี่เดือนก็จะเกษียณอยู่แล้วอะแล้วพวกนี้มึงเล่นอะไรกันต่อไปเนี่ยเป็นข้าราชการเมืองไทยเนี่ยก็ต้องมีสังกัดเหรอข้าราชการสังต้องสังกัดพรรคด้วยไหมล่ะพรรคไหนเป็นก็ขึ้นมาเป็นพอพรรคไม่เป็นก็ไล่ออกไปเลยเอาอย่างนั้นเหรอบ้านเมืองมันจะอยู่กันยังไงเนี่ยขึ้นมาคราวนี้เนี่ยเสียหายย่อยยับเลยนะ และยิ่งภูมิธรรมเนี่ยมาเคยเป็น เลขารัฐมนตรีมหาดไทยสมัยไอ้ปุปุรชัยเนี่ยตอนนี้กลับมาใหม่ยี่สิบหกปีเป็น รัฐมนตรีเลยโอ้โหเล่นแหลกลานเลย ผมเห็นแกเก่งเรื่องเดียวเรื่องแต่งตัวแต่งตัวขอให้บอกเลยสีอย่างนั้นอย่างนี้แม้กระทั่งเลขาที่อยู่ใกล้ๆยังใส่สีเฉดเดียวกันเลย ตอนอุ๊งอิ๊งยืนหน้าภูมิธรรมยืนหลังภูมิธรรมกระซิบ พอตอนนี้ภูมิธรรมยืนหน้าเลขายืนหลังเลขากระซิบ แล้วเขาถามว่า แล้วเลขาภูมิธรรมใครกระซิบวะเออ ผมไปแอบ ส่องดูแล้ว แน่นอนเลยได้ยินเสียง แม่งไม่กุมารทองก็ผีบอก เออหรือไม่กุมารทองเพราะสงสัย ไอ้ภูมิธรรมมันจะแขวนพระขุนแผนเนี่ยเออพระขุนแผนตอนโดนโดนกุมารทองหักคอเปล่ารู้นี่มีกุมารทองกระซิบอะไรเปล่า ผมก็ไม่เข้าใจเลยนะว่ามันอะไรแทนที่เอาเวลาไปแต่งตัวอย่างนั้นอย่างนี้ก็ ทำไมไม่เอามาทำงานเพื่อบ้านเพื่อเมืองมาถึงก็เปลี่ยนเลยคุณยังไม่ได้รู้อะไรเลยเขาอีกไม่กี่เดือนแล้วเขาก็ไม่ได้ขัดอะไรกับคุณเลยแล้วถ้าเขาไม่มีความผิดอะไรนักหนาคุณก็ ทำไมไม่ดำเนินคดีไปเลยอ่ะอ้าว เนี่ยเห็นไหมครับแล้วต่อไปข้าราชการเราจะอยู่กันยังไงคุณขับเคลื่อนโดยข้าราชการนะตอนคุณไปเนี่ยข้าราชการเนี่ยยังไม่รู้ว่าหลายคนที่ทำงานให้คุณเนี่ยจะเจอคดีอะไรบ้างเลยเดี๋ยวก็แบบชั้นสิบสี่อ่ะก็เจอเข้าไปกันไม่รู้กี่คดีเข้าไปนะ แล้ววันนี้นายกก็รักษาการรัฐมนตรีกลาโหมก็ไม่มี รัฐมนตรีพาณิชย์ก็ใหม่ป้ายแดงไม่เคยมีประสบการณ์ทางด้านนี้ รัฐมนตรีคลังก็ไอตัวเดิมที่มีผลงาน ไม่เป็นสับปะรดขลุ่ยบอกหมาไม่แดกไม่ได้ไม่เป็นสับปะรดขลุ่ยเดี๋ยวจะมาว่าพูดไม่เพราะอีกกระทรวงต่างประเทศเหมือนไม่ทำงาน เขมรมาถึงได้ขย่มขย่มขย่มเอาไงอะ